สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้มาแบบ ไม่สบายได้จ้ะทำกับข้าวให้ลูกค้า ต้องใส่แมส ต้องใส่แมสคลุมเอาจ้ะ มันเป็นหวัดตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนปีเนี่ยเปลี่ยนเยอะจ้ะ แล้วก็เวลาเอ็งเดินไปโรงเรียนอากาศมันติดลบ ติดลบสูงมากติดลบหนักมากอะจ้ะ วันนี้ฉันทำน้ำยาขนมจีนฉันยังไม่ได้เตรียม ไม่มีเวลาเตรียมอะไรเลย ทำเพิ่งได้สองอย่าง แล้วจะไปห่อปอเปี๊ยะเป็นร้อยเลยจ้ะมา กับผักก็ไม่มีอะไรมากมีผักกระถินมีผักบุ้งผักบุ้งต้องกินให้หมดวันนี้ เพราะว่ามันไปหมดแล้วจ้ะ ทำน้ำยาขนมจีนน้ำยาไก่ ไม่มีตีน เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปร้านไปได้แค่ร้านสวิต วันนี้เป็นวันหยุดของวันศาสนาของประเทศของคาทอลิกเนาะทั่วโลก แถวบ้านฉันหมู่บ้านข้างๆหมู่บ้านฉันเขาเป็นคาทอลิกเขาก็ ลูกสาวไป โทรหาลูกสาวลูกสาวเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ติดโควิด <laughs> มาเด้อจ้ะมามา มันจะเอ้ยไอ้เพชรหรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่ได้ชิมไม่อะไรเลย เพราะว่าจะรีบ ทำ มันหลายอย่างทำคนเดียวจ้ะคนงานจะไปช่วยอีกทีวันจันทร์ จ้างทุกวันไม่ได้เพราะว่า เองก็จะไม่เหลือค่าแรงไง อืม อร่อยมาก อืม น้องเขาไปไทยมา เขาก็เอาแกะเอาพริก พริกแกงแดงมาฝาก เดี๋ยวแกะก่อนฉันกลัวมันมีหนอนจ้ะ ไม่มีไข่ เนี่ยมีแต่เสียงแบบเนี้ยแหละกินฉันกินยาฉันได้ยามาจากไทยไปไทยรอบที่แล้ว ว่ายาของเขาจียาของสวิตจีอ่อนมาก บูฟินครับไอเนี่ยฉันฉันอะ ถ้าเป็นฉันเป็นหวัดเป็นอะไรก็แล้วแต่อะม็อกซี่ดีที่สุดสำหรับฉันนะ มาลุยละ หิว แต่เข้าใจ อืม อร่อย เดี๋ยวฉันจะเอา น้ำแกงมาเพิ่มอร่อยมาก อืม จะทำใส่ช่องฟิตไว้จ้ะ เอาออกมาทีละนิดทีละนิดแต่เดี๋ยวไปซื้อตีนที่พอจะไปอาทิตย์หน้าจะไป จะไปร้านไทยจ้ะ จะไม่ได้จัดต้นคริสต์มาสยังไม่ได้อะไรกับเขาเลย เมื่อวาน ห้างทุกห้างเขาต้องปิดเร็วขึ้นเนี่ยจ้ะห้าโมง สามีทวงเนี่ยเขาจะมีงานเลี้ยง ก่อนวันหยุดยาวของเขาจะมีคริสต์มาสก่อนเลยไปถึงเชียงใหม่เออ <laughs> เลยไปถึงปีใหม่ไม่ใช่เชียงใหม่ มันก็เลยแบบ เขามีงานเนี่ยวันนี้เขาไปอีกแล้วจ้ะไปอีกเมืองนึง เขาจะไปเลี้ยงกันตอนเนี้ยเขาจะเลี้ยงกันก่อนปิดนู่นนี่นั่นน่ะ อยากแต่คนพาไปซื้อของแล้วแกเอ้ยปีหน้าสอบใบขับขี่แหละ มาอยู่เมืองนอกพี่สาวฉันบอกต้องสอบใบขับขี่ได้ กระเทียมอยากกิน อยู่ต้นบนหน้าผากนะ มันอือๆซื่อๆโอ้มาเช้าทำมันมากคิดว่าจะลุกทำกับข้าวไม่ไหว ปวดไปหมดเลยจ้ะ ตัดสินใจกินอะม็อกซี่กับ บรูเฟน นอนให้เอือมเหงื่อมันออก แป๊บนึงก็ได้ลูกมาทำได้ มันห่อมันเป็นรอยจ้ะยังห่อคนเดียว พักใส่ไปละตอนนี้ก็เอ่อลูกชิ้น ร้อยกว่าลูกอ่ะ ยังต้อง บดไก่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บดไก่เสร็จแล้วก็ ทำใส่ตู้เย็นให้ตรงมัก สองสามชั่วโมง ลูกชิ้นเนี่ย อยากโคราชมันกินนานมาก เป็น เป็นภูมิแพ้เนี่ยดา ผิวหนัง เพิ่งจะมาเป็นปีนี้จ้ะ มันจะเป็นแบบขาวๆยุ่ยๆอ่ะเป็นขุยๆอ่ะ น้ำจีนอะ ผักไม่หลายอะกินไม่กินเลยฉันนะ เช้านี้ลูกสาว สาวโทรมา ออกจากโรงพยาบาลก็ไปตลาดสด อืม ขอโทษจ้ะ ตอนไปอยู่บ้าน เห็นผักกันเองอ่ะ เขาไปสั่งผักกลุ่ม สองถุงโอ้ฉันชอบมากเลยผักกลุ่ม ใครเอามาขายที่นี่แพงขนาดไหนฉันก็กินจ้ะ กินหอมหลายๆกินน้ำร้อนตอนเช้ามาฉันก็กินน้ำร้อนทุกวัน เพราะว่า ช่วงนี้มันเย็น ฉันน่ะไม่มีฉันไม่เป็นหรอกจ้ะเรื่องเรื่องแต่สามีฉันเป็น ดูแลสามี คิด เป็นไง ตอนค่ำเดินไปเรียน กลับมาติดลบเกือบสิบองศาขากลับ มีอาการน้อยๆแต่ไม่หลายเมื่อวานน่ะไม่หลายตอนไปซื้อของ วิ่งรีบวิ่งซื้อ มันจะแจกฟรี เขารู้มันเป็นวันหยุดไง แล้วมันปิดเร็วอ่ะ ที่เราหอมหอม ไม่ได้ถั่วมาเมื่อวาน เอามาหมดเลยสามกำ เพราะว่า ทอดมันเยอะ จนอะไรเนี่ย อืม ดีไม่เผ็ดมาก น้องให้เอาพริกแกงเข้ามาชิม ให้เองมาชิมว่ามันผ่านไหม ให้ทำมาขาย ฉันเพิ่มเครื่องเข้าไปจ้ะ ได้ไหมได้ สำหรับต่างชาติได้เพราะว่า ไม่มีรสเผ็ดเลย หัวเก่า มันร่วง มันล่างใส่ถุงไว้ จะอยากกินเผ็ดๆลืมหยิบพริกป่นมา สุดยอด ขอจะคำ พี่กา ของชอบ อืม ผักชีเลยมา สามสี่กรัมมันใช่หลากหลายไง สามสหาย สามเกลือ อืมมันแต่ อืมมันมันมันอยู่ตรง โพรงจมูกเนี่ย เสียงเปลี่ยนไปเลย หลานชายก็เป็น อยู่เมืองไทย อืม อร่อยมาก เมื่อก่อนอ่ะอยู่คนเดียว ทำเราเสียดายบางทีมันทิ้งอ่ะ จนเนี่ย รู้ลิมิต จะพัดใส่หมูค่ำ สามสี่หัวหมดเลย พริกแกงก็ใช้ได้ อิ่มแล้วกินผักหลายโพด ไปแล้วเหรอจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอโทษขออภัยทำไมสุภาพ การกินการพูดด้วยจ้ะ ขอโทษขอโทษ ไปแล้วจ้ะ